ครับสวัสดีครับมาพอกับสไตล์ธนากรแล้วนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ อ่า ฮานอยเหมือนเดิมนะครับ ก็ เมื่อวานนี่ก็พวกเขาเนาะเมื่อวานเนี่ยผิดอีกแล้วนะครับเนาะ เมื่อวานผิดนะครับเนาะ ก็บ่ไปยังมื้อนี้แก้มือใหม่นะครับ นะครับเพราะว่า อ่า วันนี้จะมีฮานอยหกคู่เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้คิดว่าเขาอยู่ได้แล้วครับผมว่าเนี่ยมื้อนี้เนาะ เพราะว่า ให้ผิดน้อยที่สุด นะครับเนาะตรงนั้นไม่ได้ถือนะครับเนาะสองสามอาทิตย์ก็ถือ เรื่อยมาเนาะครับเนาะ อ่าเป็นไงบ้างครับผู้ใดเห็นเลขต้นมะขามนะครับเนี่ย ต้นต้นมะขามนั่นนะครับเนาะ ต้นมะขามนะครับอ่ามีหลานน้อยครับเข้าโรงเรียนบ่ทันรู้จักหนังสือหรอกครับยังบ่ทันรู้จักหนังสือเด็กน้อยอยู่นะครับเนาะไปนั่งรูปเล่นเห็นสองสามมาทันเด้อซื้อแล้วไม่เด้อครับต้นมะขามสองสามนะครับเด้อ
สองขวบ
เด็กน้อยสองขวบนะครับเนาะยังบ่ทันรู้จักโตเลขตัวหนังสือหรอกนะครับเนาะ ก็ลองเบิ้งนะครับเนาะ
สามหกสาม
ก็ อ่าฮานอยวันนี้นะครับก็จะไม่นะครับ
มกราคมถึงสามขวบ
อ่าหนึ่งสามนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หกสี่นะครับ ห้าหกนะครับ สามสี่นะครับ แล้วก็สี่ห้านะครับอย่าลืมครับวันนี้ฮานอยวันที่ สิบห้านะครับ วันที่สิบห้าธันวาคมนะครับเนาะหกสามนะครับพรุ่งนี้ก็ ร่ำรวยอีกนะครับพรุ่งนี้ร่ำรวยนะครับวันที่สิบหกนะครับผม วันนี้มาฮานอยหวยรายวันนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเลย อ่า หลวงพี่ที่เคยฝันครับ ที่เคยฝันว่าเห็นตัวเลขขึ้นมาแต่เมื่อคืนนี้ท่านฝันอีกครับท่านฝันว่า ได้หนึ่งหนึ่งห้ากับหกหนึ่งนะครับลองไปเสี่ยงดูนะครับหวยใหญ่พรุ่งนี้นะครับนะครับหวยรัฐบาลนะครับวันที่สิบหกนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้อง หลวงพี่บนฝันนะครับฝันว่า ได้ตัวเลขหนึ่งหนึ่งห้านะครับ กับหกหนึ่งนะครับเนาะ วันที่สิบหกครับหวยใหญ่นะครับเนาะอย่าลืมนะครับเด้อแต่วันนี้ ไม่มีอะไรครับก็มี หวยรายวันฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆสำหรับแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับผม อ่าจะบอกอีกทีหนึ่งว่ามีตัวไหนบ้างนะครับจะมีหนึ่งสามนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หกสี่นะครับ ห้าหกนะครับ สามสี่นะครับ แล้วก็สี่ห้านะครับอย่าลืมนะครับวันนี้วันที่สิบห้าธันวาคมหกสามนะครับอย่าลืมนะครับผม ขอให้เฮงปังๆการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เย็นนี้ขอให้เงินเต็มกระเป๋ากันทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่คำว่าร่ำรวยร่ำรวยนะครับ โชคดีมีชัยทุกทุกท่านนะครับ ก็นี่แหละครับ สไตล์ธนากรหาแต่สิ่งดีๆมาแบ่งปันให้ พี่น้องแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับแนวทางให้นะครับเป็นแนวทางให้นะครับ สไตล์ธนากรได้มา แบบไหน ดีหรือแบบไหนไม่ดีสไตล์ธนากรก็จะเอาแต่สิ่งดีๆมาให้นะครับเนาะ อ่าสิ่งที่อ่า ต้องคัดนะครับต้องคัดว่าเอ่อ อันนี้ถูกถูกเยอะหรือถูกน้อยนะครับเนาะอันนี้เคยถูกมาประจำประจำเนี่ยสไตล์ธนากรก็จัดให้เลยนะครับผมถูกประจำนะครับถูกกับแทบทุกวันนะครับเนาะ อ่ามีผิดอยู่อ่าสี่ห้าวันแล้วบ้างตั้งแต่สามอาทิตย์มาถูกตลอดนะครับเนาะ สามอาทิตย์ถูกมาทั้งสามอาทิตย์เลยนะครับเนาะก็จะมีผิดพลาด จะมีบ้างนั่นแหละครับเนาะ บางทีก็อ่าคนคนคนถามบอกว่างงเหมือนกันบางทีเนาะจะงงงงในจุดนั้นนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็วันนี้เอาใหม่แก้ตัวนะครับเมื่อวานไม่เข้าเมื่อวันก่อนเข้าทั้งสองหน่อยนะครับเนาะ เข้าทั้งสองหน่อยแต่เข้าอยู่ครับแต่เข้า วี ไอ พี เมื่อวานเข้าเข้าเข้า วี ไอ พี เนาะมันมันไม่เข้าพิเศษ ไม่เข้าอ่าตรงที่เราเล่นนะครับแต่มันมันไปเข้า มันไปเข้า วี ไอ พี นะครับแปดสามนะครับเนาะ เราซื้อไม่ถึงนะครับก็เราซื้อแค่ได้สองหน่อยนะครับเนาะ เพราะบางเว็บเขาจะอ่าให้แค่ประมาณ สองหน่อยเนาะหน่อยที่สาม เขายกเลิกก็มีนะครับเป็นบางเว็บนะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับเลขเด็กนะครับ ต้นมะขามครับเด็กมานั่งรูปนะครับนะมานั่งรูปนะครับ เมื่อเช้านั่งยองๆนั่งรูป พอดีตาถามว่าได้ตัวไหนเห็นตัวไหนเห็นสองสามอ่าสองสามก็จัดไปเลยนะครับเด็กน้อยสองขวบนะครับนะ เด็กยังไม่รู้จักตัวเลขหรอกครับเนาะ ยังไม่รู้จักตัวเลขว่าตัวไหนเป็นตัวไหนครับลองลองลองดูนะครับลองดูนะครับสำหรับ วันพรุ่งนี้นะครับ นะครับสองสามนะครับ <coughs> ก็วันนี้ก็อ่า ของฮานอยก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับฮานอยหกคู่เหมือนเดิมนะครับนะสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็ขออ่า ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกๆท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอให้แก้มือได้สำเร็จนะครับออกทั้งสองหน่อยเลยนะครับเนาะขอให้ออกบนล่างก็ได้นะครับเนาะ อ่าเพื่อที่เราจะได้มีทุนนะมีทุนเล่นต่อไปนะครับจะได้มีเงินอ่าค่าปลาทูนะครับเนาะ อ่าจะมีนะครับ สามหนึ่งนะครับโอ้ยหนึ่งสามนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หกสี่นะครับ ห้าหกนะครับ สามสี่นะครับ สี่ห้านะครับนะครับนี่แหละคือ อ่าฮานอยวันที่สิบห้านะครับวันนี้พรุ่งนี้เป็น รัฐบาลนะครับเนาะ ขอให้ วันนี้เฮงๆพรุ่งนี้ก็เฮงๆเหมือนกันนะครับเนาะ เฮงๆปังๆกันทุกทุกท่านแล้วนะครับเงินเต็มกระเป๋ากันทุกท่านเลยนะครับผมสไตล์ธนากรจะดีใจมากนะครับได้ยินข่าวว่าแฟนคลับของช่องสไตล์ธนากร ร่ำรวยกันทุกคนไม่แน่นะครับอยู่ในนี้อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าท่านไหนนะครับนะครับอาจจะมีโชคอาจจะมีลาภนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเจ้าของช่องก็ได้นะครับผมเนาะจะได้ฟังข่าวดีอย่างนั้นนะนี่เนาะเผื่อเจ้าของช่องจะได้ฟังข่าวดีจากแฟนคลับเอ๊ะคนนู้น อ่า คุณนู้นคุณนี้นะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนั้นนะครับโอ้จะดีใจมากเลยนะครับเนาะ สำหรับสไตล์ธนากรนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสรุปหวยใหญ่ให้ในวันนี้นะครับตอนเย็นๆนะครับผมจะสรุปนะครับ ว่ามีตัวไหนที่เด็ดๆเด่นๆบ้างนะครับสำหรับหวยวันที่สิบหกนะครับเนาะ หวยพรุ่งนี้นะครับหวยรัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้นะครับว่าตัวไหนเด็ดตัวไหนอ่าตัวไหนหน้าหนักตัวไหนหน้าเบาอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็อ่าเดี๋ยวจะ อ่าสรุปให้นะครับ แต่วันนี้เช่นเช่นเคยแหละครับก็ <coughs> อ่า หวยฮานอยครับ วันนี้ อ่าลองลองดูเข้าไปอาจจะเข้าสักสองหน่อยอีกก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่รู้นะครับว่าว่าอ่ามันจะออกยังไงบ้างอย่างนี้อย่างนี้นะครับเนาะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีก็แล้วกันนะครับจากสไตล์ธนากรที่ขออวยพรให้นะครับ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกทุกท่านเลยนะครับผมนะครับอ่า อ่าท่านไหนที่อ่า ยัง จำตัวเลข ฟังตัวเลขไม่ถนัดก็ให้ก็กลับไปดูก็ได้กลับก็กลับก็ได้นะครับเนาะ จะอยู่ที่นาทีเท่าไหร่อย่างนั้นนะครับเนาะ ก็ วันนี้ วันนี้เจ้าของก็ยังคิดว่า รู้สึกจะจะโดนนะครับเนาะจะโดนฮานอยวันนี้อาจจะโดนนะครับเนาะ อาจจะโดนเพราะว่า เขามั่นใจวันนี้เขามั่นใจนะครับคนที่ทำมาเขาบอกว่าเขามั่นใจนะครับ ก็ลองมั่นใจกับ คน เจ้าของที่ให้มานะครับเนาะนี่แหละครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับอาจจะเข้ามาเต็มๆก็ได้นะครับเนาะเมื่อนี้เนาะเห็นเจ้าของ confirm ไปคือว่าแล้วนะครับ ก็ อ่า ลองลองครับ ลองนอยแรกก่อนนะครับ ลองนอยแรกนะครับ ลองนอยแรกก่อนเด้อครับเด้อ ถ้าเขาบอกว่า ถ้าให้สิบคู่อ่ะ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เขาตัดออกไปตัดออกตัวที่ผิดก็มีเนาะที่ที่ตัดออกเนาะ ถ้าเขาบอกว่า อ่า มีสิบคู่ แต่เขาตัดออกให้เหลือหกเฉยๆแต่ถ้าเราเอามาสิบคู่มาเล่นนอยเดียวคือพิเศษเห็นเห็นเห็นเอ่อคนเจ้าของหวยให้นะครับเขาพูดอย่างนี้คือว่า ถ้าให้สิบคู่ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกครับ แต่ว่ามันเยอะกลัวแฟนคลับบ่นนะครับเนาะเขาว่างั้น ก็แต่ถ้าเล่นคุณก็ได้กำไรครับสิบคู่นะครับเนาะ นี่เขาตัดออกจากอ่าจากสิบคู่ที่เขาทำนะครับ ก็เหลืออยู่ หกคู่นะครับ บางบางวันก็ตัดตัดตัดตัวที่โดนออกเขาเขาว่างั้นนะครับนะ นะครับ แต่เจ้าของที่ถูกที่เจ้าของเขาถูกทุกวันเนี่ยเขาเล่นสิบนะครับเขาได้กำไรเขาเล่นตัวละยี่สิบบาทนะหมดไปประมาณสักหกร้อยห้าร้อยหกร้อยอย่างเงี้ยตัวละยี่สิบบาทเงี้ยครับ เขาได้กำไรวันละพันสองนะครับเนาะ ก็เขาเขาเล่นทั้งหมดเลยนะเจ้าของเจ้าเจ้าเจ้าของแต่ว่า อ่าเขาไม่กล้าให้เยอะนะครับเขากลัวเขากลัวแฟนคลับบ่นอย่างเงี้ยนะเลยเขาตัดให้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะคัดตัวเจ๋งๆให้ครับ ให้เล่นตัวที่หนักคือตัวไหนเขาจะลองทำดูนะครับแล้วเขาจะเล่นดูก่อนนะครับเนาะพรุ่งนี้เนาะ ก็คอยดูคอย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 ดูจับตาดูคนอ่าที่ให้ฮานอยมาทุกวันทุกวันนี้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเขาจะอ่าพรุ่งนี้เขาจะแกะดูตัวไหนที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดอย่างนี้นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับก็คือมีอ่าหนึ่งสามนะครับนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หกสี่นะครับ ห้าหกนะครับ สามสี่นะครับ สี่ห้านะครับ นี่แหละครับคือฮานอยวันนี้นะครับขอให้เฮงๆมาปังกันทุกท่านนะครับขอให้มีโชคมีชัยนะครับ ก็สไตล์ธนากรขอขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ